เป็นเหรียญที่มีความหนาแล้วหนักแน่นมาก ทำอะไรก็หนักแน่นลองจับออกมาดูเนี่ย แล้วเหรียญนี้ไม่มีห่วงปกติก็จะมีห่วงเจาะรูใช่ไหมอันนี้หายห่วงเลย
เราจะไม่มีห่วงหายห่วง เราจะไม่มีห่วง
ได้ แล้วก็คงกระพันชาตรีเราไม่มีของเราคงกระพันความดีเหรียญเรานะใส่แล้วยิงไม่เข้าด้วยถ้ายิงโดนเหรียญ
ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
ไปเลยค่ะ
ด้านนู้นเหรอ ด้านไหน
อ๋อนี่เขากำลังถ่ายเอาตั้งนานไม่ถ่าย
ด้านนี้มีปะ
ไปทางนี้
ไปได้ค่ะ
ไม่มีไม่
มีอีกกี่ร้อยคนนะ
ไม่แต่ไม่มีใครค่ะ
เอา
นู่นทางนี้มา
ไม่มีใครแล้ว
มีแต่ไม่ให้ไม่ได้ให้
บริษัท
ขอบคุณค่ะ
ไหนใครยังไม่มาใครมาใหม่
มาน้องมา น้องมา
อารั
เหรียญปิดทองหลังพระ
ไม่ได้
ให้เฉยๆเลย
ใครมีละ
ยอมรับการเปลี่ยนแปลง นะ แล้วลูกใครเหล่าเต้ากันบ้างอ่ะเด็กผู้หญิงใช่ไหม
ก่อน
ได้เล่าก่อน
อีกรอบหนึ่ง
เล่าอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ไปแจกตรงนั้น30กว่าเหรียญ ตรงนี้มีแค่นี้ใช่ไหมฮะ ไปนู่นหมดแล้วนะ
ไปสองคนไปกับป้าพา
ไปเจอแล้วเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ให้แล้ว
ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหมอยู่แถวนี้
คืออย่างเงี้ย อาจารย์สันติรู้จักไหมบ้านแม่ชีนะ บ้านคุณแม่เนาะที่องค์ขาวๆที่ไปวางอ่ะอันนั้นเป็นต้นแบบที่ยัง พรุ่งนี้เราหล่อกันบ่าย 3:30เป็นโลหะนะครับโอเค อันนี้อาจารย์ก็เลยถอด ตัวต้นแบบให้เป็นปูนปลาสเตอร์สีขาว เพื่อให้เป็นประธานในงานว่าวันนี้เราจะหล่อโลหะชิ้นนี้นะอะไรเงี้ยนึกออกปะโอเค แล้ววันนี้อาจารย์มา เดี๋ยวจะเข้านอนละ แต่เมื่อกี้ก็เลยเห็นพวกเราทำงานอย่างเงี้ยเหมือนคนปิดทองหลังพระทำงานไม่บอกใครอ่ะ หนูเคยได้ยินคนว่าปิดทองหลังพระไหม แปลว่าอะไรอ่ะ เป็นไงใครสอนคำเนี้ย
ก็ ได้ยินของ
จากใครสอนคิดว่า
ครูแล้วก็พ่อแม่
ใช่ไหม ท่านได้มาจากรัชกาลที่9ของเรา นะพระองค์ตรัสไว้เมื่อปีไหนจำไม่ได้ เวลาสอนคนน่ะท่านบอกว่านี่พวกเรา ถ้าเราจะเอาทองคำเปลวไปแปะหน้าองค์พระอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะมีแต่คนเห็นด้านหน้าสวยๆแล้วด้านหลังเอ๊ะถ้าไม่มีใครแปะบ้างจะสวยหมดทั้งองค์ได้ยังไงก็เหมือนถึงคนทำดีบางทีก็ทำให้คนเห็นเยอะแยะก็ดีแล้วแต่ไอคนที่ไม่ทำให้คนเห็นบ้างก็มี ก็เหมือนคนทำงานปิดทองหลังพระเหมือนพวกหนูเนี่ยตอนนี้ทำงานเนี่ยตอนนี้เขานอนกันแล้วไม่มีใครรู้พวกหนูเหนื่อยยากลำบากเท่าไหร่ยุงกัดแล้วก็เหนื่อยร้อนทำสวยงามเพื่องานพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะนี่แต่ก็เลยมองว่าเอ๊ะนี่อยากจะให้เหรียญนี้เหรียญนี้มีที่มายังไงก็คือเป็นด้านหลังของพระพุทธองค์ก็คือพระพุทธเจ้านะครับที่อาจารย์สันติเนี่ยเป็นนักประติมากรเป็นนักปั้นนะครับเขาก็มีความคิดว่าอยากจะหาพระพุทธเจ้าที่เป็นมนุษย์จริงๆเราอาจจะเห็นเป็นพระพุทธรูปอย่างนั้นใช่ไหม แต่เขาอยากจะทำให้เป็นมนุษย์ เพราะพระองค์ก็คือพระศาสดาผู้สอนเกี่ยวกับธรรมะธรรมะคือธรรมชาตินั่นเองธรรมชาติก็คือความถูกต้องดีงามและเป็นความจริงสัจธรรมความจริงดังนั้นถ้าพระพุทธองค์จะเป็นมนุษย์จะเป็นยังไงตอนเป็นเด็กก็คิดหาว่าเป็นยังไงเป็นยังไง ก็เรียนรู้แม้กระทั่ง32พุทธลักษณะก็ตาม ก็ถ้าเอามาหมดเลยตามที่เขาสอนอาจจะไม่ใช่คน จะเป็นงานเหนือจริง นี้อาจารย์ก็ไปเห็นญี่ปุ่นปั้นทำไมหน้าเป็นญี่ปุ่น จีนปั้นทำไมหน้าเป็นจีนอินเดียปั้นทำไมเป็นอินเดียไทยเป็นไทยเขมรเป็นเขมรอ้าวแล้วพระองค์เป็นคนที่ไหนกันแน่ใช่ไหมฮะอาจารย์ก็เลยเดินทางไปค้นคว้าวิจัย ไปครั้งแรกที่กาฐมาณฑุเนปาลก่อนไปหาบรรพบุรุษของพระองค์เผ่าสักยวงศ์ว่าบรรพบุรุษท่านเป็นผู้เจ้าจะหน้าเป็นอย่างไรเนี่ย เขาก็ยังบอกว่าไม่รู้ <laughs> แล้วเราจะรู้ไหมใช่ไหม แต่สิ่งหนึ่งไม่ว่าพระองค์จะเป็นใครอย่างไรดูที่พระองค์สอนว่าพระองค์สอนอะไรอันนั้นสำคัญ ดังนั้นเราไม่รู้ว่าพระองค์หน้าตาเป็นอย่างไรแต่อาจารย์อยากทำให้พระองค์เป็นมนุษย์เหมือนกับเราพระองค์สอนว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็เห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นก็เห็นธรรมหมายความว่าไง เมื่อไรเราเห็นธรรมะที่พระองค์สอนก็จะเข้าถึงพระองค์ แต่ถ้าเมื่อไหร่เข้าใจว่าพระองค์เป็นมนุษย์เหมือนกันกับเราก็จะเห็นถึงพระธรรมดังนั้นท่านสอนเรื่องการปฏิบัติ ดังนั้นเหรียญนี้ มีคนอยากเห็นหน้าพระองค์ที่อาจารย์ทำมา11 ปีอาจารย์บอกยังไม่ให้เห็น เอาด้านหลังไปก่อนแล้วกัน ก็เลยเชิญด้านหลังของพระพุทธองค์ที่อาจารย์ปั้นเหมือนจริงตอนนี้พระองค์อยู่ที่เชียงใหม่ เป็นรูปปั้นหล่อเป็นไฟเบอร์กลาสเรซินเหมือนจริง นะครับเหมือนมนุษย์จริงหุ่นขี้ผึ้งนะฮะ ทีนี้อาจารย์ก็เลยเชิญด้านหลังพระองค์มาไว้ในเหรียญเขาก็มาบอกว่าอะไรพระอะไรมานั่งหันหลังแบบนี้ หน้าอยู่ไหน ลงหล่อยังบอกลงปั๊มยังบอก บอกลูกน้องอาจารย์นี่คุณเล็ก มีแต่ด้านหลังจะปั๊มยังไง คุณเล็กก็เลยบอกก็เนี่ยด้านหน้าเหรียญอาจารย์เขาหันหลังเนี่ย นี่แหละคือด้านหน้าเอ้าแล้วพระอะไรมานั่งหันหลังอาจารย์ก็เลยเอาทองคำเปลวแปะเลยนี่แน่ เลยกลายเป็นชื่อว่าปิดทองหลังพระเห็นไหมหนูดู เห็นไหมเอาทองคำเปลวแปะเลยเป็นปิดทองหลังพระเลย เห็นไหม น่ะ เห็นไหมดังนั้นเหรียญนี้จึงมีความหมายแล้วก็อาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอันนี้ให้หนู นะ นี่ให้หนูครับ ให้หนูโอเคอ่ะ ไปหลบยุงเนี่ยพวกเราเกงดำยุงมันชอบ อ่ะ โอเคครับ เกงดำยุงมันชอบ นะครับ ครับผมน้องมา
เพื่อนลูกเพื่อน
ให้อ่ะ ให้เหรียญโอเค แล้วคนนู้นได้ยัง ได้แล้วเนาะเพราะว่าให้เมื่อกี้เห็นอยู่ ได้จำ